รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โซนชานเมือง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาโซนชานเมือง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาทั้งหมดมีจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน กิจกรรมการเรียนการสอน โซนชานเมือง กศน.ตำบลหัวสะพาน กศน.ตำบลบางจาก กศน.ตำบลต้นมะพร้าว กศน.ตำบลไร่ส้ม กศน.ตำบลวังตะโก กศน.ตำบลเวียงคอย กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการอบรมให้ความรู้ การดูแลและส่งเสริมสุขภาวะแนววิถีใหม่ New Normal ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมเทศบาลเมืองเพชรบุรี ชั้น สอง โดยมีอาจารย์ละออ สิงหโชติสุแพทย์ อาจารย์ภาควิชาพยาบาลศาสตร์ และนายชวริตแย้มผู้ เป็นวิทยากร วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โซนชานเมือง นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้เรียน ด้านเศรษฐกิจพอเพียง การใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรม เขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โซนชานเมือง ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต การปรับภูมิทัศน์ พัฒนาทำความสะอาด กศน.ตำบล เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบล งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลหัวสะพาน จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกทรงฟักทอง ณ บ้านดอนร่วมใจ หมู่ที่ แปด ตำบลหัวสะพาน วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลบางจาก จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร การเย็บหมวกผ้าทรงบักเก็ต ณ บ้านสามเรือน เลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลบางจาก วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลบางจาก จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร การทำไม้กวาดจากทางมะพร้าว ณ ศาลาหมู่บ้าน หมู่ที่ สาม ตำบลบางจาก วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลบางจาก จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า ณ ศาลาหมู่บ้านดอนสนาม หมู่ หนึ่ง ตำบลบางจาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลเวียงคอย จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ สาม ตำบลเวียงคอย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม และวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลต้นมะพร้าว จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร การปั้นตุ๊กตาดินเผา ณ บ้านเพื่อนศิลป์ อินไอเดีย หมู่ที่ สอง ตำบลต้นมะพร้าว งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โซนชานเมือง ร่วมกันจัดบอร์ดส่งเสริมการอ่าน โดยใช้กศน.ตำบลเป็นฐาน ในเรื่อง วันดินโลก ณ กศน.ตำบล งานภาคีเครือข่าย วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า